ผมเคยจ้างงานคนตั้งสองปีผมยังไม่โอนเงินให้เขาเขายังไม่ว่าอะไรผมเลยนี่อะไรกันทวงทุกวันไม่อายบ้างเหรอคุณไม่มีเงินจ่ายลูกน้องในบริษัทคุณแล้วไงมันเกี่ยวอะไรกับผม งั้นแค่นี้ก่อนนะน่ารำคาญว่ะ สวัสดีครับคุณคือ
เจพลอยค่ะ
แล้วผู้จัดการโมไปไหนครับ
ผู้จัดการโมวันนี้มีธุระด่วนเรื่องสัญญาเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการแทน
ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
นี่เสร็จหรือยัง
นี่คุณประตูแบบนี้มันไขยากนะครับ
จะเอาไม่เงินอ่ะเห็นไหมเนี่ยว่าฉันมีคนรอเซ็นสัญญาอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียกแล้วกันค่ะฮัลโหล
เอามาร้อยหนึ่ง เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ทำงานแค่สิบนาทีอ่ะห้าร้อยผมให้ไม่ได้หรอกนะ
แต่เราตกลงกันแล้วนะครับแล้วนี่งานผมก็เสร็จแล้วด้วย
แล้วไงอ่ะผมให้คนได้แค่ร้อยเดียวจะเอาก็เอา
นี่คุณ
ทำไมเอาก็ออกไป ไปตามลูกค้ามา ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ สัญญาเนี้ยผมเซ็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญคุณเซ็นได้เลยนะครับ
อืม <laughs>